ยุ้ยญาติเยอะตอบกลับหยองลูกหยี พี่เป็นตลกที่มียุคของตัวเองหรือยัง หลังจากกรณีหยองลูกหยีไลฟ์เฟซบุ๊กได้วิจารณ์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด การเมือง ประเด็นดาราคอเอาท์ได้มีช่วงหนึ่งเอ่ยพาดพิงนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ยุ้ยญาติเยอะ ในทำนองว่าหมดยุค หมดสภาพและไม่มีงาน ล่าสุดยุ้ยญาติเยอะได้ออกมาตอบกลับว่าโพสต์นี้ถึงพี่หยองลูกหยีนะคะ ยุ้ยไม่เคยมีพี่ในสมองค่ะ เราต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว เผื่อพี่จะไม่รู้ว่าประชาชนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นการทำงานของรัฐบาล แต่พี่หยองไม่มีสิทธิ์พูดวิพากษ์วิจารณ์ยุ้ยให้ด้อยค่าหรือดูถูกอะไรใดๆต่อสื่อค่ะ ไม่ได้นะคะ ยุ้ยอยู่ลำวง โฟร์ เอส Combo ของบริษัท โฟร์ เอส Thailand อยู่เป็นลูกรักคุณอามานิตสีเลี้ยง พี่หยองแกล้งไม่รู้หรือลืมคะ ถ้าเทศกาลมียุ้ยมีงานทุกวันค่ะ งานยุ้ยเยอะกว่าพี่หยองแน่นอน พี่อ่านโพสต์ยุ้ยดีแล้วยัง กล่าวหาว่ายุ้ยโพสต์ด่าว่าป่าเทพโพงาม กับบุคคลที่สามกับสื่อต่างๆ ไปอ่านมาใหม่ให้เข้าใจค่ะ ยุ้ยไม่ก้าวล่วงละลานความคิดพี่ เห็นต่างไปเลยจ้ะ เกลียดได้ค่ะ พี่ไม่พอใจก็ได้ค่ะ แค่ปัดหน้าจอทิ้งไปค่ะ รู้เรื่องนะคะพี่หยอง ถ้ามีต่อจะยาวค่ะพี่ เสียเวลาเดินทางไปศาลค่ะ อีกอย่างนักร้องมันก็มียุคของมัน ยังไม่เห็นที่มาแล้วจะไปนะคะ ยุ้ยว่าให้พี่หยองมั้งนะคะ ว่าพี่เป็นตลกที่มียุคเป็นของตัวเองสักยุคหรือยัง ก็ไม่มีนะพี่ ยุ้ยยังไม่เคยว่าพี่เลย คนละเรื่องกันด้วยนะพี่ พอละจบค่ะ ฝากไปให้ถึงพี่เขาด้วยนะคะ